ใช่ครับเมื่อเร็วๆนี้ครับประเทศไทยเราได้มีการบังคับใช้กฎหมายซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้กระทำความผิด โดยเฉพาะการกระทำความผิดทางเพศนะครับแล้วก็เข้าไปถูกคุมขังใน กระบวนการของเรือนจำ ปรากฏว่าบุคคลเหล่านี้บางบุคคลใช่ไหมครับเมื่อออกมาจากการกระทำผิดถึงแม้ว่าจะถูกลงโทษไปแล้วก็ตาม แต่มีพฤติกรรมนะครับที่อาจจะไปใช้ความรุนแรงนะครับในเรื่องของการกระทำความผิดทางเพศเกิดขึ้นมาอีก หรือแม้กระทั่งบุคคลที่เคยถูกลงโทษทางอาญาเกี่ยวข้องกับการฆ่าคนตาย มีพฤติการที่ออกมาแล้วน่าจะมีการกระทำความผิดซ้ำเกิดขึ้น กฎหมายได้มีการหยิบยกครับแล้วก็กรมราชทัณฑ์เองได้มีกระบวนการในการติดตามตรวจสอบ ในเรื่องของตัวบุคคลที่ถูกลงโทษในการกระทำความผิดโดยเฉพาะการกระทำความผิดทางเพศ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่ามีนักโทษที่เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ออกมาจากเรือนจำแล้วแทนที่จะสำนึกผิด กลับมาก่อการเรื่องของการทำผิดทางเพศซ้ำและฆ่าเหยื่อ เรื่องนี้กรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวด กับการออกมาจากที่คุมขังแล้วมากระทำความผิดซ้ำซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ครับประเทศไทยเราก็จะมีกฎหมายอีกหนึ่งฉบับ ออกมาใช้บังคับกับการกระทำความผิดซ้ำนั่นก็คือพระราชบัญญัติ มาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือว่าการใช้ความรุนแรง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นต้นไป สาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ครับเป็นการกำหนดให้มีมาตรการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดหลังจากที่พ้นโทษมาแล้ว มาตรการคุมขังภายหลังพ้นโทษและการคุมขังฉุกเฉินสำหรับนักโทษเด็ดขาด ซึ่งศาลเคยมีคำพิพากษาว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับเพศความผิดต่อชีวิตความผิดต่อร่างกายและความผิดต่อเสรีภาพตามประมวลกฎหมายอาญา เช่นการข่มขืนกระทำชำเราการติดความเพศกับเด็กการฆาตกรรม การทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเป็นต้น เพราะฉะนั้นสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ที่จะออกมาบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้จึงถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่จะตอบโจทย์ทางสังคม ต่อความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากนักโทษเหล่านี้ ซึ่งเราก็มองว่าเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย น่าจะให้เขาเนี่ยออกมาเป็นคนดีนะครับคืนคนดีสู่สังคม แต่ปรากฏว่ามีคนอีกจำนวนหนึ่งครับถึงแม้ว่าถูกมาตรการลงโทษแล้วเนี่ยกลับจะออกมาทำความผิดซ้ำเราจะไปติดตามรายละเอียด ของกฎหมายที่จะออกมานะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ไปพูดคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงค์ภูตระกูล ท่านเป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตครับตอนนี้ท่านอาจารย์กฤษณพงศ์อยู่ในสายกับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ท่านอาจารย์มากนะครับที่ให้เกียรติทางรายการทราบว่าวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมเนี่ย บ้านเราจะเริ่มใช้บังคับกฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำเกี่ยวกับเพศหรือว่าการใช้ความรุนแรง ซึ่งถือว่านี่เป็นกฎหมายใหม่สำหรับสังคมอีกฉบับหนึ่งหรือเปล่าครับท่านอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
ครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นกฎหมายที่มีการกำหนดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
มาตรการในการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรง แล้วก็มีการกำหนดให้มี คณะกรรมการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ นะครับซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานกรรมการ องค์ประกอบว่าประกอบด้วยปลัดกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธาน
ครับ
มีปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองอธิบดีกรมการแพทย์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์อธิบดีกรมสุขภาพจิตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมอัยการสูงสุดและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นค่อนข้างจะเป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับอะไรคือสาระสำคัญที่อยากให้ท่านอาจารย์กฤษณพงค์ได้เรียนกับท่านผู้ชมว่าอะไรคือสาระสำคัญของการป้องกัน การกระทำความผิดซ้ำในคดีทางเพศแล้วก็การใช้ความรุนแรงมันกำลังจะตอบโจทย์กับสังคมไทยในขณะนี้ยังไงบ้างครับท่านอาจารย์กฤษณพงค์ครับ
คือก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย เรามักจะได้ ยินและรับฟัง อาชญากรรมร้ายแรงที่ผู้ก่อเหตุเอง มักจะเป็นคนที่เคยกระทำความผิดมาก่อน เช่น ฆาตกรต่อเนื่องที่เคยก่อเหตุฆ่ามาแล้วห้าศพก็พ้นโทษออกไปก็ก่อเหตุไปฆ่าทำร้ายเหยื่อรายที่หกเนี่ยนะครับ หรือกรณีผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับเพศเคยข่มขืนกระทำชำเรามาแล้ว พอถูกศาลมีการพิพากษาลงโทษจำคุก พ้นโทษออกไปก็กระทำความผิดซ้ำอีก นะครับหรือกรณีความผิดร้ายแรงลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็เช่นกัน จนถึงปัจจุบันนี้ก็จึงมี ที่ผ่านมานะครับเลยมีแนวคิดในการเสนอกฎหมายยกร่างกฎหมายมาเพื่อจะ เป็นการป้องกัน การกระทำความผิดซ้ำโดยผู้ที่เคยก่อเหตุมาแล้ว ซึ่งรูปแบบนี้ก็เชื่อว่าเป็นหนึ่งใน มาตรการ ที่อาจจะทำให้การป้องกันการกระทำผิดซ้ำเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตามการออกกฎหมายมาหนึ่งฉบับและรูปคณะกรรมการมีหน่วยงานต่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้หรอกครับทุกที่ก็เหมือนกันทั่วโลกครับเพียงแต่ว่าการนำไปประยุกต์ใช้ด้านนโยบาย มาตรการต่างๆที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากแต่ละภาคส่วนการบูรณาการการทำงานร่วมกัน รวมทั้งก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคประชาชนด้วย ผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับเอ่อในบทบังคับของกฎหมายฉบับนี้นอกเหนือจากความผิดเกี่ยวกับเพศเช่นการข่มขืนการชำเราเด็กการกระทำอนาจารต่างๆเหล่านี้เนี่ย ความผิดเกี่ยวกับชีวิตร่างกายความผิดเกี่ยวกับเสรีภาพเนี่ยเกี่ยวเนื่องไปด้วยไหมครับท่านอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
จริงๆก็มีการ พูดถึงนะครับอย่างไรก็ตามอย่างที่เรียนไปก็จะมีคณะกรรมการพิจารณา นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะคณะกรรมการก็จะมีการพิจารณาในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีการพูดถึง กรณีการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดซึ่งมีการกำหนดไว้ในกฎหมายฉบับนี้ให้มีการดูทั้งเรื่องมาตรการทางการแพทย์หรือมาตรการอื่นที่เกี่ยวข้องเช่นศาลต้องคำนึงถึงพฤติการความรุนแรงของคดี
ครับ
สาเหตุแห่งการกระทำผิดทั้งปวงประวัติการกระทำผิด นิสัยลักษณะส่วนตัวความปลอดภัยของผู้เสียหายและสังคม โอกาสในการกระทำผิดซ้ำ และการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด ซึ่งจะต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับผิดชอบซึ่งตรงนี้ เราก็เชื่อว่ามีความชัดเจน มากขึ้นกว่าที่ผ่านมาแต่ในก็ตามอย่างที่เรียนไปครับว่า
ครับ
คงต้องมาดูแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
ครับดูสภาพสังคมในขณะนี้กับข่าวที่ปรากฏ ผ่านสื่อหน้าหนึ่งทุกฉบับนี้ เราจะเห็นว่ามันมีความรุนแรงทางอาญาทางการกระทำความผิดถึงแม้บุคคลนั้นที่เราบอกว่าพอเข้าไปในอยู่ในคุกแล้วเนี่ย เขาน่าจะเกิดความรู้สึกหลาบจำกับโทษที่เขาถูกโดยเฉพาะนักโทษคดีเด็ดขาด แต่ปรากฏว่าเราเห็นภาพข่าวที่ปรากฏในหน้าสื่อมีการออกมาทำผิดซ้ำเพิ่มเติมเนี่ย เมื่อมีกฎหมายฉบับนี้ออกมาตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมถือว่าเป็นการทำงานเชิงรุกต่อกระบวนการต่อสังคมตรงนี้เราจะเห็นอะไรบ้างครับท่านอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
คือก็ต้องเรียนว่าในส่วนของกฎหมายที่จะมีการบังคับใช้นะครับก็ต้องมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่เรียนมาเนี่ย มาดำเนินการนะครับตามกฎหมายฉบับนี้ กับส่วนที่สองมาตรการในการแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยของผู้กระทำความผิดที่เขาถูกจองจำอยู่ในเรือนจำต้องเรียนว่าโดยหลักสากลเนี่ยระบบงานราชทัณฑ์ก็มองว่าเป็นสถานที่ที่จะแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด แต่อย่างไรก็ตามข้อจำกัดของระบบงานราชทัณฑ์ไทยเองก็ยังมีปัญหาอยู่หลายประการไม่ว่าจะเป็นจำนวน ผู้ต้องขังที่มีจำนวนมากเกินกว่าจำนวนสัดส่วนของเจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ในการดูแลหรือแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัย ประการต่อมาเอง ผู้กระทำความผิดเนี่ยก็มาจากหลากหลายมีปัจจัยมีภูมิหลังที่แตกต่างกัน บางคนสมัยวัยเด็กอาจจะถูกกระทำด้วยความรุนแรง จากพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงถูกทุบตีทำร้ายร่างกายถูกปล่อยปละละเลย คือไม่มีความเป็นครอบครัววันหนึ่งไปก่ออาชญากรรมไปก่อเหตุ ทำร้ายคนจนเสียชีวิตชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์อะไรก็ตาม พอ ถูกลงโทษศาลเป็นคำพิพากษาตัดสินแล้วไปไว้ในเรือนจำถูกจองจำตรงนี้ที่น่ากังวลตรงที่ สังคมเราไงคาดหวังว่าปลายทาง ก็คือระบบราชทัณฑ์จะแก้ไขฟื้นฟู คนคนนี้เวลาพ้นโทษเราแล้ว
ครับ
ให้กลับมาเป็นคนดีของสังคมได้ ซึ่งผมเนี่ยเคยทำวิจัยเกี่ยวกับ ระบบงานราชทัณฑ์นะครับ
ครับ
ในประเทศไทยเปรียบเทียบประเทศมาเลเซียมีการไปเก็บข้อมูลในเรือนจำหลายแห่งทั้งในประเทศไทยในประเทศมาเลเซียด้วย ข้อมูลส่วนหนึ่งที่ได้รับจาก เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เอง น่าสนใจครับ ก็ถามอยู่เหมือนกันว่า
ครับ
อาจารย์ทำไมคนในสังคมเนี่ย คาดหวังว่าตรงนี้จะแก้ไขฟื้นฟูพฤติกรรมของคนได้กลับมาเป็นคนดีได้ทุกคน
ครับ
หรือไม่ต้องได้ทุกคนได้ส่วนใหญ่นะ ก็ก็ที่ราชทัณฑ์ก็ถามผมว่าอาจารย์ครับผมอยากจะฝากถามกลับไปยังคนในสังคมเช่นกันว่าแล้วทำไมคนข้างนอกเนี่ยถึงปล่อยให้คนคนหนึ่งเนี่ย เขามีพฤตินิสัยแบบนี้ มีลักษณะการก่ออาชญากรรมแบบนี้
ครับ
และถึงสุดท้ายมาคาดหวังอยู่กับระบบงานราชทัณฑ์คือพูดง่ายๆ
อืม
ตั้งแต่ครอบครัวเขาเกิดมาครอบครัวทำอะไรอยู่
ครับ
ถูกไหมครับทำไมไม่
อืม
ขัดเกลาพฤติกรรมเขาความคิดการตัดสินใจสภาพจิตใจไม่ดูแลฟูมฟักเขาอย่างดีไงให้เขาเกิดมาเป็นเด็กเยาวชนที่เติบโตเป็นคนดีของสังคม
ครับ
ก็อย่างที่เราเรียนไปนะครับว่าก็มีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องครับ
ครับอาจารย์คิดว่านี่คือเอ่อสิ่งสำคัญจะถือว่าเป็นการลงโทษเพิ่มหรือไม่อย่างไรครับท่านอาจารย์ครับตรงนี้ครับหรือว่าเป็นการเฝ้าระวังอย่างไรครับอาจารย์ครับตรงนี้ครับขอความจริงหน่อยครับ
คือกฎ กฎหมายฉบับนี้วัตถุประสงค์หลักคือ ต้องการที่จะเป็นการป้องกัน นะครับแล้วก็เฝ้าระวัง ผู้ที่เคยก่อเหตุมาแล้วกระทำความผิดแล้วจะได้มีกฎหมายมารองรับให้กับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการที่จะป้องกันไม่ให้เขากระทำความผิดซ้ำเพราะมีมาตรการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดตามมา ภายหลังพ้นโทษนะครับเช่น ห้ามเข้าใกล้ผู้เสียหายจากการกระทำความผิด ห้ามทำกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิด ห้ามเข้าเขตกำหนดห้ามออกนอกประเทศเว้นแต่จะรับอนุญาตจากศาล ห้ามก่อให้เกิดอันตรายต่อละแวกชุมชนที่ตนพักอาศัย ให้พักอาศัยในสถานที่ที่กำหนดเท่านั้น
ครับ
ให้พักอาศัยในสถานที่บำบัดที่กำหนด ตามยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ
ครับ
นั่นสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการเหล่านี้ก็จะต้องมีการออก ข้อกำหนด ระเบียบต่างๆมารองรับ นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีรายละเอียดที่ที่น่าจะต้องติดตามต่อไปครับ
ครับอาจารย์คิดว่าพฤติกรรมที่ส่อจะทำความผิดซ้ำเนี่ยเราจะเห็นว่ามีมาตรการออกมาหลายมาตรการที่ข่าวบอกว่ามันใช้ได้ถึงสิบปีเช่นการติดกำไล อี เอ็ม การคุมขังตรงนี้คิดว่าเพียงพอแล้วหรือยังครับท่านอาจารย์ครับ
คือจริงๆแล้วก็คงขึ้นอยู่กับ ปัจจัย สภาพตัวบุคคล ปัจจัยสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ
ครับ
คืออาจจะเป็นการคาดคะเนยากว่าโอเคคนคนหนึ่งพ้นโทษออกมาคุณมีความเสี่ยงอาจจะกระทำความผิดก่อเหตุซ้ำจากนั้นติดกำไล อี เอ็ม สองปีสามปี หรือสิบปีไปเลยซ่งผมเชื่อว่าตรงนี้คณะกรรมการเองก็คงอาจจะกำหนด
คึรับ
ระเบียบข้อบังคับต่างๆในรายละเอียดที่จะต้องปฏิบัติที่เกี่ยวข้องต่อไปโดยที่มีการประเมิน กันเป็นรายบุคคล
ครับ
ประเมินเป็นการรายคนของผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมานะครับเพราะฉะนั้นยากครับที่จะบอกได้ว่าคนนี้ต้องสิบปีนะเพราะขึ้นอยู่ปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับมันมีสิ่งหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมากก็คือกฎหมายฉบับนี้พูดถึงการฉีดไข่ให้ฝ่อ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการฉีดรายละหนึ่งแสนบาทก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เยอะอาจารย์มองไงครับในแง่ของทางด้านการแพทย์ การฉีดไข่ให้ฝ่อในต่างประเทศนั้นต้องรับความยินยอมจากตัวผู้ที่จะถูกกระทำด้วยไหมได้ยังไงครับท่านอาจารย์ครับ
จริงๆประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ
ครับ
รวมทั้งต่างประเทศเขาก็มีการคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายว่าการฉีดไขฝ่อพูดง่ายๆ
ครับ
ไม่ใช่ฉีดแค่เข็มเดียวแล้วไม่ต้องฉีดต่อเนื่องไม่ใช่นะครับ
อืม
ในทางกลับกันคือต้องฉีดอย่างต่อเนื่อง และขณะเดียวกันการฉีดเนี่ยมีค่าใช้จ่าย ในขณะที่ คนป่วยในประเทศไทยที่เขาไม่ได้กระทำความผิดด้วยเนี่ย รอรับการรักษาเพราะว่า หลายท่านคงทราบดีสิบสามสิบบาทไม่ใช่ครอบคลุมการรักษาทุกประเภททุกโรคถูกไหมครับ
ครับ
ทั้งส่วนเกินก็ต้องชำระกันเองก็มีคำถามตามมาว่าแล้วทำไมคนได้กระทำความผิดเราต้องมีจ่ายค่าใช้จ่ายต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนเพื่อมาให้เขาไม่กระทำความผิดซ้ำหรออะไรเงี้ยประเด็นนี้ก็มีการพูดคุยกันซึ่ง จริงแล้วผมก็ให้ความเห็นด้วยก่อนหน้านี้แล้วนะครับอาจจะต้องมาดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในส่วนในทางปฏิบัติว่าเวลาเจอคนที่กระทำความผิดซ้ำเกี่ยวกับเพศและที่มาตรการตรงนี้ตามมาเนี่ยเราจะมีทางออกอย่างไรบ้างตรงเรื่องค่าใช้จ่ายการต่อมาถามว่า ต้องรับความยินยอมใช่ครับในต่างประเทศเขาต้องรับความยินยอมนะครับว่าจะมีการฉีดและมีการอธิบายโดยผู้เชี่ยวชาญโดยจิตแพทย์ ว่าควรจะต้องมีผลต่อสภาพร่างกายอย่างไรบ้างสภาพจิตใจอย่างไรบ้างแต่จะเป็นการคุยแบบมีเงื่อนไขครับว่าถ้าเกิดคุณไม่ฉีดอาจจะมีเรื่องของโทษที่คุณได้รับนะครับเรื่องของการลดวันต้องโทษหรือพวกนี้รายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอตามดูอีกทีนึงนะครับ
ครับถ้าเราดูตัวอย่างในต่างประเทศที่เขามีการใช้กฎหมายลักษณะเดียวกันกับบ้านเราเนี่ยท่านอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูว่าในต่างประเทศเขาใช้แล้วมันได้ผลในทางปฏิบัติมากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับกับผู้ที่ทำมาศึกษาโดยเฉพาะเรื่องของการฉีดไข่ให้ฝ่อนะครับท่านอาจารย์ครับ
คือจากที่ศึกษาข้อมูลดูนะครับบอกว่าในช่วงแรกของการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย ก็ทำให้ ผู้ที่กระทำความผิดหรือคนที่คิดจะกระทำความผิดเนี่ยเกิดความเกรงกลัว หมายถึงพูดง่ายๆการกระทำความผิดอาจจะตัวเลขสถิติลดน้อยลงนะเพราะคนรู้สึกว่าเป็นมาตรการที่ จะมาใช้แล้วก็กระทบต่อตัวผู้ก่อเหตุในเรื่องของการฉีดที่ฝ่อและกลัวพูดง่ายๆ
ครับ
แต่หลังจากนั้นช่วงระยะเวลาผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ความกลัวตรงนี้เริ่มลดลงความกลัวของคนกระทำความผิด หรือความเกรงกลัวของคนที่จะกระทำความผิดนะเริ่มลดลดน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติครับเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เลย เช่นหมายความว่าพอเวลาผ่านไปผ่านไปได้เวลานานมากขึ้น คนเริ่มคุ้นคุ้นชินกับมาตรการที่เกิดขึ้น
ครับ
สถิติการกระทำผิดก็เริ่มกลับมา
ครับ
นะครับถึงแม้คนก่อเหตุอาจจะไม่ใช่คนเดิมซ้ำเพราะว่าถูกฉีดไปแล้ว แต่ว่าคนที่คิดจะกระทำความผิดก็เริ่มที่จะกลับมากระทำความผิด
ครับ
รู้สึกคุ้นชินกับมาตรการเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายมาตรการ อาจจะต้องทำควบคู่กันไปด้วยเช่น การให้ความรู้สร้างความตระหนักรู้ กับคนในสังคม
ครับ
กับเหยื่อกับกลุ่มเสี่ยง การตัดช่องโอกาสของการจะเกิดเหตุ หรือการที่คนร้ายจะเกิดเหตุก่อเหตุเนี่ยเราต้องให้ความรู้เหยื่อว่า จากสถิติที่ผ่านมาข้อมูลทางวิชาการเราพบว่าคนก่อเหตุเองในคดีข่มขืนคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ มักจะมาจากคนใกล้ตัวนะครับ
ครับ
ไม่ใช่คนแปลกหน้านะเพราะฉะนั้นตรงนี้เอง เหยื่อพอเวลารู้ข้อมูลหรือว่าคนที่สุภาพสตรีหรือคนกลุ่มเสี่ยงต่างๆรู้ข้อมูลตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังถูกไหมครับ
ครับ
เช่นแน่นอนครับไม่ใช่หมายความว่า ประกาศออกไปว่าตูมว่าพรบนี้กฎหมายฉบับนี้ จะบังคับใช้แล้วนะจะมีมาตรการเช่นฉีดไขฟอด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้เป็นการหยุดยั้งอาชญากรนะครับ
อืม
อันนี้ตามหลักอาชญาวิทยาเลยยกตัวอย่างกรณีหนึ่งเช่น โทษของการลักลอบจำหน่ายยาเสพติดในประเทศไทย
ครับ
ปัจจุบันโทษสูงสุดยังประหารชีวิตนะครับ
ครับ
หรือคดีฆาตกรรมเช่นกันโทษสูงสุดคือประหารชีวิต แต่จากข้อมูลของปปสเอง ข้อมูลจากของตำรวจเอง พบว่าสถิติการกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ
ทั้งปริมาณคนเสพ และการลักลอบจำหน่ายยาเสพติด
ครับ
รวมทั้งคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรตลาดยาเสพติดเนี่ยพบว่าเป็นเด็กและเยาวชนที่มีอายุเริ่มลดน้อยลงนะครับ
ครับ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าอัตราโทษอย่างเดียวไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จในการหยุดยั้งคนที่จะกระทำความผิดนะครับ
ครับมีการมองว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นในกฎหมายฉบับนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นการตีตาแต่ไม่ได้ไปเน้นเรื่องพฤติกรรมของผู้กระทำความผิด เอ่อตรงนี้อาจารย์มองไงครับกับเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วก็มีการ มีการพูดถึงเรื่องการแก้ไขฟื้นฟู พฤตินิสัย
ครับ
ของผู้กระทำความผิดอยู่นะครับ
ครับ
แล้วเรื่องการตีตาเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มีการ พูดคุยกันใน หมู่นักอาชญาวิทยา
ครับ
ในกระบวนการยุติธรรมว่าคนกระทำความผิดถ้าคนอื่นรู้ก็จะเป็นการตีตาเขาไหมแต่อย่างน้อยต้องเรียนไว้นะครับว่าการมีมาตรการบางอย่างเนี่ย ในกฎหมายฉบับนี้ก็มีการพูดแล้วว่าจะพิจารณา ผู้กระทำความผิดที่พ้นโทษเนี่ยเป็นรายบุคคล
ครับ
และจะดูมาตรการอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องด้วย นั่นไม่ได้หมายความว่า เราจะเป็นการตีตาเขาอย่างเดียวแต่จะดูมาตรการเช่น โอกาสเขาในการที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมในชุมชน
ครับ
ที่จะไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อคนอื่น หรือ โอกาสเขาในการที่จะมีงานทำ
ครับ
ซึ่งเชื่อว่ากรมราชทัณฑ์เองก็มีแผน ในการที่จะดูเรื่องเหล่านี้อยู่ครับ
ครับเราคิดว่าการที่รัฐจะมีการแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยในขณะเดียวกันเราก็มีสถานที่ในการควบคุม ซึ่งการกระทำความผิดมันก็มีหลายช่วงอายุที่เกิดขึ้นมาเนี่ยถ้าเราจะมองถ้าเอามองจากรากฐานครอบครัวแล้วเขากระทำความผิดตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมองบทบาทของศูนย์ฝึกต่างๆก็ดีกรมพินิจคุ้มครองเด็กก็ดีนะฮะตรงนี้มองไงครับท่านอาจารย์ครับตั้งแต่เบื้องต้นเลยครับท่านอาจารย์ครับเรื่องนี้ครับ
คือก็ก็เป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ว่าผมว่าก็ต้องยอมรับครับว่า ข้อมูล เด็กเยาวชนที่กระทำความผิดในบ้านเราเองเนี่ย โดยประเภทคดีลักษณะความรุนแรงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเองก็คงเห็นตรงกันรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ฟังข่าวแล้วเนี่ย สภาพการก่อเหตุ แผนพฤติกรรมรู้สึกเด็กเยาวชนจะก่อเหตุอุกฉกรรจ์มากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีความร้ายแรงดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องมองย้อนกลับมาว่า ทำไม เด็กเยาวชนถึงก่อเหตุในลักษณะร้ายแรงแบบนี้ก็สะท้อนกลับไปที่ ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองการขัดเกลาทางสังคมความรักความอบอุ่นในครอบครัวความพร้อมในการมีบุตรของแต่ละครอบครัวนะครับหรือถ้าเริ่มเกิดปัญหา ไม่ใช่ปัญหาของตัวเด็กอย่างเดียวนะครับปัญหาของครอบครัวเองเช่น ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวการใช้ความรุนแรงกัน คุณพ่อคุณแม่ทุบตีทำร้ายกันหรือเด็กอาจจะอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยงถูกกระทำด้วยความทารุณโหดร้าย ผมว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่ หน่วยงานภาครัฐเรายังเข้าไม่ถึงนะครับ
ครับ
หมายความว่าเข้าไม่ถึงในแง่ถึง เข้าไม่ถึงในเรื่องของครอบครัวที่เกิดปัญหาเข้าไม่ถึงในแง่ของการให้ความรู้ความเข้าใจกับคนในชุมชนว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะครอบครัวเท่านั้นแต่เป็นปัญหาของสังคม
ครับ
เราต้องแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเรากำลังจะผลิต อาชญากรในอนาคตนะครับ
ครับ
จากข้อมูลสถิติเราพบว่า เด็กและเยาวชนที่มาจากครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง และถ้ามีความเสี่ยง ในครอบครัวนั้นเช่นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่มีการใช้สารเสพติด
ครับ
เสพบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยครั้งประจำทีๆ สิ่งเหล่านี้จะเป็นปัจจัยเสี่ยง ให้กับเด็กและเยาวชนในการเติบโตขึ้นมาทั้งเรื่องจะกระทำความผิดต่อ บุคคลอื่น
ครับ
และขณะเดียวกันส่งผลต่อเรื่องพฤติกรรมการแสดงออกบุคลิกภาพ และเช่นกันก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงให้เขาด้วยในการที่ไปเกี่ยวข้องเรื่องสารเสพติดการดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมีผลทั้งหมดเลยครับ
ครับถ้าอย่างนั้นถ้าเรามองว่าครอบครัวก็มีส่วนสำคัญแสดงว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ควรจะเป็นบทบาทของเพียงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเมื่อสังคมมีความร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ย สังคมเองก็มองว่าเมื่อคนถูกลงโทษก็ต้องไปอยู่ในกระบวนการของราชทัณฑ์ แต่แนวคิดมีไหมครับอาจารย์ครับจะพูดแนวคิดที่ว่าราชทัณฑ์มันไม่ควรจะมีรั้วเกิดขึ้นอาจจะเอาเรื่องของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เอาเรื่องกระบวนการเรื่องของจิตวิทยาการมาแก้ปัญหาเนี่ยมันทำได้ไหมครับอาจารย์ครับเรื่องตรงนี้ครับ
จริงๆแล้วเราก็มีแนวคิดนี้อยู่แล้วนะครับและผมเชื่อว่ากรมราชทัณฑ์เองก็ก็ทำอยู่ในความผิดที่ไม่ร้ายแรงนะครับ
ครับ
เรือนจำที่ไม่มีกำแพง นะครับหรือสถานพินิจ ที่จะดูแลเด็กที่กระทำความผิดที่ไม่ต้องมาอยู่ในสถานกักกันแบบเข้มงวดอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าตอนนี้ทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องสื่อสารกันให้เข้าใจว่า
ครับ
ระบบการราชทัณฑ์เนี่ยเปรียบเสมือนปลายทางนั่นแหละครับ
ครับ
ยกตัวอย่างนี้นะครับเหมือนเรามีเมล็ด พันธุ์ เมล็ดที่ไปหย่อนบนบนลงบนดินถูกไหมครับ
ครับ
ตอนหย่อนลงบนดินเนี่ยจริงเราต้องดูตั้งแต่การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ถูกไหมครับ
ครับ
พอหย่อนไปแล้วเนี่ยปลูกไปแล้วก็ต้องดูเรื่องแสงแดด น้ำปุ๋ย
ครับ
วัชพืชต้องเอาใจใส่พรวนดินรดน้ำถูกไหมครับเริ่มเติบโตขึ้นมาเนี่ย พอเวลาเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเป็นต้นไม้ใหญ่ เราไปดูแต่ว่าเอาทำไม ใบนี้ เหี่ยวเฉาราขึ้น
ครับ
ก็ตัดตัดตัดอย่างเดียวแต่ระหว่างทางเราได้ดูไหมว่าเราเอาใจใส่ไหมในการจะรดน้ำพรวนดิน
ครับ
ใส่ปุ๋ยเคยสนใจไหมแสงแดดก็เพียงพอไหมแต่ไปมองอย่างเดียวคือทำไมเติบโตเป็นต้นไม้ที่สมบูรณ์ไม่มีไม่ให้ดอกออกผล
ครับ ครับ
มีแต่ใบที่มีเชื้อราอะไรพวกนี้ ผมว่าลักษณะก็คล้ายกันนะครับ
ครับ
เราก็ไปมองแต่ปลายทางอย่างเดียวว่าคนทำผิดทำไม่ดีก็ต้องนู่นระบบราชทัณฑ์นู่นกระบวนการยุติธรรม
ครับ
แต่สิ่งที่ผ่านมาคือถ้าเราไม่ไม่ยอมมองย้อนกลับมาว่า ครอบครัว
ครับ
ชุมชน ระบบการศึกษาคนในสังคมที่เราอยู่กันเนี่ย
ครับ
เราดูแลเอาใจใส่กัน ดีเพียงพอไหมทำไมทำให้คนคนหนึ่งเขากระทำความผิดก่ออาชญากรรมและไปคาดหวังว่าปลายทาง ระบบราชทัณฑ์จะต้องแก้ไขฟื้นฟูพฤตินิสัยเขาให้ได้ซึ่งผมว่าเราต้องมองในภาพองค์รวมทั้งหมดนะครับ
กับมองการผลักดันกฎหมายฉบับนี้มาที่จะมีผลในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้มันจะตอบโจทย์ กับสิ่งที่เป็นการกระทำความผิดกับการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นข้อน่าสังเกตติดตามมาแล้วก็อาจารย์จะมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมกับกฎหมายฉบับนี้บ้างครับ
ครับก็ถือว่าเป็น เป็นกฎหมายที่มีเจตนารมณ์มีแนวคิดที่ดีนะครับที่จะ ป้องกันเฝ้าระวัง คนที่เคยก่อเหตุ ไปกระทำความผิดซ้ำ แล้วก็มี รูปแบบในการกำหนดคณะกรรมการผู้รับผิดชอบ แล้วก็วิธีแนวทางที่ค่อนข้างจะมีความชัดเจนเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ช่วงแรก ไม่มีกฎหมายฉบับใดในโลกนี้หรอกครับที่มีความสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จึงมีคำว่า ช่องโหว่ของกฎหมายครับ ก็เดี๋ยวเวลาประกาศใช้แล้วเนี่ยในขั้นตอนในการปฏิบัติต่างๆเราจะต้องมามีการติดตามประเมินผลกันแล้วก็ดูเรื่อง การบูรณาการการทำงานการประสานงานปัญหาอุปสรรคของแต่ละหน่วยงาน ซึ่งผมเชื่อว่าปลายทางเองเนี่ย เรา ผู้ชมทุกท่านนะครับก็คงจะมีส่วนสำคัญเช่นกันในการที่จะช่วยหน่วยงานภาครัฐทั้งในการเฝ้าระวังแจ้งเพียงผู้รับผิดชอบเช่น บางมาตราก็กำหนดว่าถ้าเขาผู้พ้นโทษมาแล้วมีพฤติกรรมเสี่ยงอาจจะก่อเหตุอันนี้เราก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ถูกไหมครับซึ่งเขาก็จะมี ระบบระเบียบในการแจ้งอยู่ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ครับครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านอาจารย์กฤษณพงศ์นะครับมาให้ความรู้ท่านผู้ชมกับกฎหมายฉบับใหม่ที่จะออกมาใช้บังคับหลังจากนี้ไปกราบขอบคุณครับท่านอาจารย์กฤษณพงศ์ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ